เชื่อเลยไหมครับว่า พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยไม่ได้สอนธรรมะนะ เดี๋ยวหลายคนจะงง เอ๊ะทำไมผมพูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนธรรมะเห็นสอนธรรมะกันอยู่ทั่วไป ไม่ครับ พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรม แสดงธรรม ชี้แจง อธิบาย เล่าเรื่องราวประกอบ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง พระ <coughs> เจ้าทรงแสดงธรรม <coughs> ในสิ่งที่พระองค์ทำได้ และที่สำคัญคือชวนทำ ชวนคิด ชวนทำ อันเนี้ย เป็นศาสตร์ที่เราใช้กันอยู่ในยุคปัจจุบันนี้เรียกว่า Facilitator แปลเป็นไทยง่ายๆนะว่า Fa for fun สระอาเนี่ย Fa หรือ เอฟ เอ Fa <coughs> ตอนนี้ระบบการศึกษาต่างๆนะครับ ที่เขาทันสมัยนะฮะเขาก็เปลี่ยนแปลงจากระบบ Teacher กลายไปเป็น Facilitator หมดละ เขาเรียกว่า Teacher as a Fa การที่คุณจะไปสอนใครเนี่ยอันตรายมากเลยฮะ ถ้าเขาไม่ศรัทธาคุณนะฮะ ยากครับ โอกาสสำเร็จในการสอนผู้คนเนี่ยมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สมัยใหม่เนี่ย Facilitator ชวนทำ ทำไปด้วยกัน เติบโตเรียนรู้ไปด้วยกัน อะไรที่เป็นหลักการ principle เนี่ยนะ ให้ผู้เรียนรู้ค้นหาเอง เราไปเข้าสู่แอปพลิเคชัน มันเหมือนเรียนภาษาอังกฤษแหละครับ ครูเนี่ยจะให้ท่องจำ grammar แต่ฟาพาไปคุยกับฝรั่งเลย <laughs> grammar เนี่ยถ้าไปกังวลมันมาก สุดท้ายไม่ได้พูดเลยนะฮะภาษาอังกฤษเนี่ย ผิดช่างมันนะครับ พูดไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องการจากการศึกษามากที่สุดเลยคือความกล้า แต่ระบบการศึกษาได้ทำลายความกล้าของผู้เรียนไป เมื่อคนเราเต็มไปด้วยความกลัว ความกล้าหาญไม่มีก็ไม่กล้าทำความดี กลัวจะยากจน โกง คอร์รัปชัน ถึงขั้นเป็นอาชญากรรมเลยนะฮะ กล้านะฮะ กล้าตัวนี้คือกล้าทำดีนะฮะ ไม่ใช่กล้าบ้าบิ่นนะฮะ อันนั้นฝรั่งเรียกว่า daring แต่ตัวที่ผมพูดนี่คือ courage กล้าที่จะออกจากวัฏฏะสงสารนี้ กล้าที่จะค้นหาตัวเอง กล้าที่จะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมใบนี้ ครู พาท่อง ครูพาจำ แต่ฟาเนี่ยพาทำ ลงมือทำ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฟาสอนโดยไม่ให้รู้ตัวว่าถูกสอนครับ
Turn on the light before you blame anything in this world.